สวัสดีครับ ผมน้อย Channel ในวันนี้มีข่าวที่ใหญ่มากๆ เรียกว่าสดๆร้อนๆเลย ช่วงเวลาตีสามบ้านเราก็คือผมนั่งเล่นทำคลิปเรื่อยเปื่อยอะไรของผมไปนี่แหละ ทีนี้ผมเนี่ยเข้าไปเช็คที่ Twitter ของพี่โทเปียส ปรากฏว่าแกได้ทำคลิปการนำตัวละครไปที่ Arena Teaser คือผมเห็นตอนแรกแบบเหวอเลยอ่ะ ก็เลยลองเข้าไปทำดู ปรากฏว่าทำไม่ได้ ก็คือแบบผมรีบจัดไง คิดว่าทำได้ ทีนี้ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวจะสรุปให้เพื่อนๆฟัง และอีกอย่างหนึ่งคือหลุด skill ultimate ของ Ash ตัวละครลึกลับที่เคยมาโผล่ใน Apex Legends Season ห้า ในเนื้อเรื่อง จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังให้กระจ่างเลยนะครับ โอเค ข่าวแรกการไปที่ The Arena Teaser ผมจะเรียกย่อๆว่า Arena แล้วกันนะ จะได้กระชับดี คือมันเหมือนเป็น Easter Egg เลย คล้ายๆกับของ Horizon ตอนนั้น ที่เราต้องไล่ทำ Easter Egg ไปทีละจุดทีละจุด แล้วมันจะปลดล็อก Achievement ให้เรา ซึ่งถ้าเกิดเราได้ไปที่ Arena นั้น จะได้ตาสัญลักษณ์อย่างที่เห็นเลยครับ เป็นหน้า Ash ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เปิดให้ทำนะ มันจะเปิดในวันที่ ยี่สิบ เมษายนบ้านเขา และแน่นอนมันต้องเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนตีหนึ่งบ้านเรา ก็อีกนานครับ เกือบๆสองสัปดาห์ ถึงวันนั้นถ้าเกิดกิจกรรมมันมา เดี๋ยวผมทำคลิปวิธีทำให้แล้วกัน ณ ตอนนี้ข้อมูลที่หลุดออกมาก็คือ เหมือนเราจะต้องไปเก็บแบนเนอร์ที่เสียตามจุดต่างๆ ซึ่งจะต้องเก็บถึง สอง map หก จุดด้วยกัน map King Canyon จะต้องไปเก็บที่ Cache Site Bunker และ Cake map Olympus จะต้องไปเก็บที่ S Trade Turbine และ Carrier ย้ำกันตรงนี้อีกรอบครับ มันมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด บ้านเรา และพิกัดก็ยังไม่แน่ชัด ถ้าถึงวันนั้นจริงๆ เดี๋ยวผมทำคลิปออกมาให้ดูอีกรอบนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิด footage ของพี่โทเปียให้ดูแล้วกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากที่เราเก็บครบทั้ง หก จุด ก็คือเราเข้าไปที่ห้องซ้อม Firing Range ของเรา เสร็จปุ๊บก็กด Active ตนแท่นทางด้านซ้ายมือ จากนั้นสักพักหนึ่งก็จะมี ship หรือยานมารับเรา และตัวเราก็จะวาร์ปไปที่ arena หลังจากนั้นก็เหมือนเป็นการเดินชมภายใน arena ดังที่เห็นในวิดีโอเลยครับ ซึ่งขอบอกเลยว่า ตอนที่ขุดข้อมูลมาเป็นยังไง ของจริงที่เราได้เห็นในวันนี้มันเป็นแบบนั้นเลย เรียกได้ว่าข้อมูลทุกอย่างที่เราได้รับมาจากเหล่า Data Miner เป็นเรื่องจริงทั้งหมด นั่นทำให้มั่นใจได้เลยว่าทุกๆข่าวที่ Data Miner นำเสนอมา ย่อมมีมูลจริงๆ ไม่ใช่กล่าวมาลอยๆครับ
Finish it. The winner is decided, and a new challenger lurks below us.
Do you think you have what it takes to impress me, Legend? We'll find out soon. The arena awaits.
โอเค ข่าวที่ สอง นั่นคือสกิล Ultimate ของ Ash เรียกได้ว่าจู่ๆพี่โทเปียสเนี่ยก็โพสต์ขึ้นมาว่า Ultimate ของ Ash ชื่อว่า Fade Beach ความสามารถของมันก็คือ Dash and Leave a Portal เหมือนประมาณว่าพุ่งและออกจาก Portal เราลองไปดูวิดีโอจริงๆกันดีกว่าครับ โอเค มันอาจจะดูยากนิดหน่อยและอาจจะงงๆ ผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆ หลังจากที่ได้ไปอ่านความคิดเห็นของคนอื่นบน Twitter ของพี่โทเปียสแล้วกันนะครับ ก็คือหลายๆคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่ามันคล้ายสกิลของเรดมากๆ อย่าง ulti warp แต่นี้ดูแตกต่างออกไปนิดนึง ก็คือ Ash เนี่ยจะมีการ mark จุดเอาไว้ และทำการพุ่งตัวเองไปในจุดที่ตัวเอง mark เอาไว้ และทิ้ง portal เอาไว้ตรงที่ที่ตัวเองยืนอยู่ถ้าให้พูดง่ายจริงก็คือเหมือนมันลอก ultimate ของเรดมาเลยนั่นแหละ แต่ทีนี้มันพิเศษตรงที่ว่าหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์ออกมาเชิงประมาณว่ามันสามารถทะลุกำแพงหรือตึกได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงไหม แต่ดูจากที่เห็นตอนนี้ก็บอกเลยว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้ เพราะมันเป็นการ mark จุด เท่านั้นยังไม่จบครับ พอผมยิ่งได้อ่านยิ่งค้นยิ่งลึกไปเท่าไหร่ มันดันไปเจออย่างอื่นเข้านะสิ นั่นคือโบหรือคันธนูที่เราพูดถึงกันไปไม่นานมานี้นี่เองพี่โทเปียสยืนยันเองเลยว่ามันคือธนูทางด้านซ้ายมือเนี่ย ซึ่งในตัวผมเนี่ยมันก็มองไม่ออกหรอก เพราะภาพมันแตกมาก แต่พอพี่โทเปียสยืนยันเองเลยนั่นแหละว่ามันคือธนู ผมเลยกล้าที่จะเอามา confirm อีกเสียงหนึ่งครับ แต่ส่วนที่ผมจะมาพูดต่อจากนี้ คือความคิดเห็นของผมล้วนเลยนะ เพื่อนๆจำได้ไหม เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นวิดีโอหลุดแบบ server test พี่โทเปียสมักจะให้ภาพเนี่ยมันดูแตกแล้วมันก็ดูยาก ย้อนกลับไปน่าจะเป็นตอนของบลิสที่โชว์เรียกไททันออกมา ตอนนั้นภาพก็โคตรจะแตกเลยคือแบบแม่งห่วยมากอะแถมมาคราวนี้ทำการปิดชื่อตัวละครอีกด้วย มันเลยทำให้ผมคิดว่าจริงๆเนี่ยพี่โทเปียสอาจจะมีข้อมูลที่เยอะมาก แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ตอนนี้ เพราะอาจจะผิดกฎหมายทางด้านนู้น ก็คือทางต่างประเทศอะนะ อันนี้คือผมเดาเอาล้วนๆ และที่ผมเอามาพูดก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพียงแต่จะมาบอกว่าทุกๆการโพสต์ข่าวหลุดของพี่โทเปียส มันจะทำให้พี่โทเปียสดูมีน้ำหนักมากขึ้น ก็คือเราเนี่ยสามารถเชื่อได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบที่พี่โทเปียสโพสต์ทำนองนี้ครับ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วสำหรับข้อมูล ไม่น่ามีตรงไหนตกหล่นไปเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้อะไรอีก ก็ลองคอมเมนต์มาถามได้นะครับ และถ้าเกิดชอบ ผมรบกวนกดไลค์ กด sub ให้ผมด้วยนะ พวกเราจะไปแตะ สองหมื่น sub ด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ